สมาคมประกันวินาศภัยไทย พลิกฟื้นพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ของจังหวัดร้อยเอ็ด สร้างต้นแบบการบริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชน เพื่อการมีน้ำใช้อย่างสมดุลและยั่งยืน ในรูปแบบธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและภัยน้ำท่วมให้กับชุมชน ซึ่งดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการจัดพิธีส่งมอบบ่อน้ำธนาคารน้ำใต้ดินในพื้นที่ตำบลสระคู อำเภอสุวรรณภูมิ และตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จำนวน สี่พันสิบแปด บ่อ มูลค่า สามสิบเก้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ให้กับจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ของชุมชน
เพื่อต้องการปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของสมาคมในการที่จะเปลี่ยนให้พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เป็นทุ่งกุลายิ้มได้
นะครับให้เป็นประโยชน์ต่อชาว จังหวัดร้อยเอ็ดในการที่จะยกระดับ ภาคเกษตรนะครับ เมื่อมีน้ำแล้ว ความสุขสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นก็รองผู้ว่าก็จะดำเนินการต่อยอดโครงการนี้เพื่อให้ ชาวบ้าน นำน้ำเนี่ยไปก่อประโยชน์ให้กับชุมชนครอบครัวและก็ประเทศชาติของเราครับขอกราบขอบพระคุณครับ
พิธีส่งมอบบ่อน้ำธนาคารน้ำใต้ดิน ได้รับเกียรติจากนายสนองดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ให้เกียรติเป็นประธานในการรับมอบ ณ บ่อน้ำบ้านหนองเบน ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นวันที่มีความสุขมีรอยยิ้มที่ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของน้ำ พี่น้องนะครับก็ต้องมีการรวมกลุ่ม บริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาสนับสนุนรวมกลุ่มในการประกอบอาชีพนะครับ ในส่วนของจังหวัดเองนะครับ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นๆ ได้เห็นประโยชน์สิ่งเหล่านี้ จังหวัดร้อยเอ็ดจะไม่แล้งอีกแล้ว ขอให้ทุกท่านปรบมือเป็นการขอบคุณให้กับสมาคมประกันวินาศภัยไทย และก็สถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณครับ
ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา สมาคมประกันวินาศภัยไทย ได้ดำเนินการโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเสร็จรวม สาม อำเภอ ได้แก่ หนองฮี สุวรรณภูมิ และเกษตรวิสัย ในพื้นที่ ห้า ตำบล หกสิบหก หมู่บ้าน ครอบคลุมพื้นที่กว่า สองแสนหนึ่งห หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ และสนับสนุนงบประมาณให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน มทรอีสาน วิทยาเขตร้อยเอ็ด ในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การจัดการน้ำครบวงจรด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อเป็นต้นแบบการจัดการน้ำใต้ดินในพื้นที่แห้งแล้งที่อยู่นอกเขตชลประทาน และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการเพาะปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพสูง และพืชผลนอกฤดูกาลในภาคอีสาน เพื่อให้เกษตรกรได้เข้ามาศึกษาและขยายผล วิธีการทำเกษตรกรรมสมัยใหม่ ให้เกิดการพัฒนาและสร้างความยั่งยืนในการประกอบอาชีพต่อไป โดยโครงการธนาคารน้ำใต้ดินทั้งหมดใช้งบประมาณจากกองทุนประกันภัยพืชผลรวมทั้งสิ้นกว่า หกสิบสาม ล้านบาท
ดีใจมากที่ที่บ้านเราจะหมู่บ้านของเรามีธนาคารใต้น้ำใช่ไหมคะ
การน้ำใต้ดิน
ธนาคารน้ำใต้ดิน
ดี
คิดว่ามันจะดีแหละจ้ะ
ดีมันก็มีน้ำใช้
ดีกับที่มีน้ำใส่
ยามน้ำ
มีอ่างเก็บน้ำไว้ถ้าใส่ไหมจ้ะ
ยามหน้าแล้งก็สิมีน้ำใช้
เวลาถึงเดือนเมษาอย่างนี้มันน้ำไม่พอใช้ พอดีกับมีโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน มีมีความหวังขึ้นครับ เราจะทำการเกษตรได้สะดวกสบาย แล้วมีน้ำใช้ตลอด โครงการนี้นำสิ่งดีๆเข้ามาให้ครับผม อยากจะขอบคุณโครงการที่ให้ประชาชนตามหมู่บ้านเล็กๆ ได้ใช้ได้ทำการเกษตร ขอบคุณมากๆนะครับ
เมื่อมีน้ำแล้วหลายๆสิ่งก็จะตามมาก็ชาวบ้าน ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมี รายได้ที่ดีขึ้นนะครับไม่ต้องจากลูกจากเมียจากครอบครัวเข้าไปหางานทำในเมืองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สมาคมหวังว่าจะให้เกิดขึ้นนะครับเป็น อี เอส จี ที่แท้จริงก็คือประโยชน์เกิดขึ้นกับชาวบ้านและชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไปนะครับให้น้ำเท่ากับให้ชีวิตนะครับตามที่รเก้าท่านสอนพวกเราไว้นะครับพวกเราช่วยดูแลนะครับ ครับขอบคุณครับ